ในภาพส่วนของ ไอ เอ็ม เอฟ หรือ World Bank ทั้งหลายเนี่ยก็ประมาณการเศรษฐกิจที่ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามในส่วนของการดำเนินงานของโลกก็ยังมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้พร้อมรับได้ จากเดิมที่คิดว่าอเมริกาเองเขาจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ การที่เขาเพิ่มภาษีจากหลาย ๆ ประเทศ อาจจะเป็นเม็ดเงินที่เข้ามาในรูปภาษีเข้ากับรัฐ แต่ในส่วนของภาคประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบโดยตรงจากการถูกขึ้นภาษีทางการค้า ช่วงแรกก็จะมีเม็กซิโก แคนาดา แล้วก็ทางประเทศจีนเนี่ยกับยุโรปโดนไปก่อนในระดับ ยี่สิบ กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้สภาพของการตั้งรับในประเทศของประชาชนเขาอะนะครับกังวลในเรื่องของทางด้านราคาสินค้าที่จะต้องปรับตัวสูงขึ้นด้วย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความกังวลนี้ก็คลายไปในส่วนหนึ่งสำหรับประชาชนนะครับ เพราะทางมิสเตอร์ทรัมป์เองในช่วงของ fourth of July เนี่ยเขาก็มีลักษณะข่าวดีๆ ให้กับทางด้านของการนำเอาภาษีที่ได้ช่วงแรกนะครับกับเดือนเมษายนขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกเนี่ยมาใช้สำหรับกรณีการไม่คิด เช่นตัวอย่างไม่คิดในเรื่องภาษีที่เกิดจากรายได้ทิปของภาคบริการทั้งหลายเนี่ยก็ทำให้ในการจ่ายภาษีภาษีหรือปัญหาทางภาษีของทรัมป์เนี่ยน้อยลงก็เป็นเงินได้ส่วนหนึ่งขึ้นมา แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับความกังวลต่อมาก็ยังไม่จบ เนื่องจากว่าทางด้านของสินค้าหลายหลายตัวที่เป็นอุปโภคบริโภคหรือ Product Need ทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาค่อยๆปรับขึ้นนะครับ เพราะว่าในผู้นำเข้าอ่ะนะครับของหลายๆผู้นำเข้าในอเมริกาก็คงจะต้อง pass on ก็คือการประกาศขึ้นราคาไปเงียบๆนะครับ จนเดี๋ยวนี้ภาคส่วนของทางด้านของเศรษฐกิจอเมริกาเองก็เกิดความกังวล แต่ยังไงก็ตามนะครับ ก็ดูผลจากการดำเนินงานภาคส่วนของการจ้างงาน ภาคส่วนของการอุปโภคบริโภคภายในประเทศ ก็ยังไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงกันอย่างมากมายมหาศาลอย่างที่กังวลตั้งแต่ต้นนะครับ ก็เลยทำให้ในมุมภาพรวมของเศรษฐกิจโลกจึงปรับตัวขึ้นในช่วงของกรกฎานะครับ จากประมาณการนะครับขึ้นมาอีกจากเทียบกับเมษาประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ในปีนี้กับปีหน้านะครับ หลายๆประเทศก็ค่อยๆปรับตัวดีขึ้น จากการที่ค่อยๆเข้าใจมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในประเทศหลักๆ จากแต่เมษายนมาถึงสิงหาคมปรับขึ้นมาเป็นตัวเลขนะฮะที่รู้กันอยู่โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ เราก็เคยคาดการณ์ว่าจะโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราโดนไปที่ สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งหลายๆภาคส่วนของเอ่อประเทศไทยเองในมุมของประเภทสินค้าที่เกี่ยวกับพืชผักผลไม้หรือว่าประเภทผลไม้ดองผลไม้แห้ง ต่างๆเนี่ยเมื่อถูกกระทบด้วยศูนย์มาเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับที่มากขึ้นนะครับจากเดิมเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับแต่มันมากขึ้นแน่ๆมันก็คงทำให้การ อุปโภคบริโภคในการซื้อสินค้านี้น้อยลง การจะไปปรับขึ้นราคาทันทีก็คงยากขึ้นมันก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้ภาคส่วนธุรกิจในประเทศไทยที่ส่งออกไปอเมริกาโดยส่วนใหญ่ที่ยังไม่ได้เน้นในเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมและความจำเป็นที่ต้องใช้จริงๆเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบไปก่อนนะครับ